อุ๊ย รูปคู่ แต้ว-วุ้นเส้น แฟนเก่าแฟนใหม่ไฮโซณัย ด้านแอฟโดนแซวหนัก ซีนนี้เลิศมิตรภาพดีๆไม่มีแค้น เมื่อสองสาวอดีตหวานใจของไฮโซณัยประนัยพรประภา อย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา อดีตแฟนสาวกับแฟนใหม่อย่างแต้ว ณฐพร ที่ถ่ายรูปเคียงข้างกันอย่างสนิทสนม แถมในละครเรื่องแค้นยังรับบทเป็นแม่ลูกกันด้วย แถมยืนยันว่าแฟนเก่ากับแฟนใหม่เป็นเพื่อน และร่วมงานกันได้ไร้ปัญหา ซึ่งแต้วเขียนแคปชั่นภาพนี้ว่า เอาไงกับชีนปรางดิคซิตจัดเลยไหม ทำเอาแอฟทักษอรผู้รับบทนปรางในละครเรื่องแค้น ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบโดยไวว่า จัดเลยค่ะ ขอน่ารักน่ารักแบบพิธานให้นปราง แล้วจะลืมความแค้นทุกอย่างค่ะ แต่งานนี้โดนแซวขอเปลี่ยนชื่อเป็นว่าที่นายกอย่างพิธาแทนได้ไหมวุ้นเส้นจึงต้องเข้ามาแซวขอให้คุณแม่แอฟคนสวยเปิดใจว่า ปรางทองควรเลิกแค้นค่ะ เพราะหนุ่มๆทั้งประเทศต่อแถว รอเพื่อนใจอ่อนกันไม่ไหวแล้วค่ะ